สดชื่นจังเลย
นายไปดูให้หน่อยได้ไหมตอนตัวอะไรก็ไม่รู้เฮ้ยนายตัวอะไรก็ไม่รู้
อะไรของคุณเนี่ย อะไร นั่นมันเจ้าคาร์บอนไง
เฮ้ยนายอย่าเพิ่ง
นี่ ทำตัวให้เป็นระเบียบหน่อยสิ เห็นไหมไอ้เจ้าคาร์บอนไม่เห็นน่ากลัวเลย
คาร์บอนคืออะไรอ่ะ เอ้า หายไปไหนอ่ะ
คุณอยากรู้ไหมว่าเจ้าคาร์บอนไปไหน
อยากรู้
ไปตามหากัน
ไปคาร์บอนอยู่ไหนคาร์บอน
คาร์บอน
คาร์บอน อยู่นั่นไง เฮ้ยไปอยู่ที่นั่นได้ไงอะ
มีคนเขาจัดการ
ที่นี่ก็มีได้วยเหรอ
ใช่เขาก็ดูแลหมดแหละ
เราทำไมคาร์บอนต้องไปอยู่ที่เหล่านั้นด้วยล่ะ
กฟผ.จัดระเบียบก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ให้ลดลงไปจากชีวิตคนไทย เพิ่มการผลิตไฟฟ้าด้วยพลังงานหมุนเวียน และใช้เทคโนโลยีที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม ดูดซับกักเก็บคาร์บอนด้วยการปลูกป่าล้านไร่อย่างมีส่วนร่วม และเขายังสนับสนุนโครงการที่จะช่วยลดการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์นำพาประเทศไทยเข้าสู่สังคมคาร์บอนต่ำอย่างยั่งยืน
ขอบคุณนะเธอ เราเข้าใจแล้วว่าคาร์บอนอยู่ที่ไหน
แล้วก็ขอบคุณเธอเหมือนกันนะที่เข้าใจคาร์บอนอย่างพวกเรา
เฮ้ย เฮ้ย โชคดีนะคาร์บอนอย่ากลับมาอีกนะ
กฟผ. คอนโทรลอยู่หมัดพร้อมจัดการ CO2